ไง
อัญญาชน
เจเจ
เจเจ
อ๋อเจเจ รู้จักชื่อเขาด้วยเนาะ
ตัดภาพมานี่อยู่
อ่ะดูสิกๆอ่ะรู้จักชื่อเขาด้วยนะว่าชื่อเขาชื่อเจเจอ่ะ
เต้นสิ
หืม
เต้นเนี่ยบุ๊กดูสิเต้นเนี่ย
นี่ใส่ชุดสวย
ตาเหล่ไหม
แต่นโบถ่ายแล้วเนาะ
วันนี้ไม่ได้ถ่ายชุดเลย
เอาเหรอ ชุดสวย <laughs> ตอนนี้ไม่มีเวลา ใครบอกว่าพี่เลี้ยงเยอะ <laughs> นี่ถามเป็นคนเดียวนี่ ตายหมู่ เอาเหรอ ไง
อัญญาชน
เจเจ
เจเจ
อ๋อเจเจ รู้จักชื่อเขาด้วยเนาะ
ตัดภาพมานี่อยู่
อ่ะดูสิกๆอ่ะรู้จักชื่อเขาด้วยนะว่าชื่อเขาชื่อเจเจอ่ะ
เต้นสิ
หืม
เต้นเนี่ยบุ๊กดูสิเต้นเนี่ย
นี่ใส่ชุดสวย
ตาเหล่ไหม
แต่นโบถ่ายแล้วเนาะ
วันนี้ไม่ได้ถ่ายชุดเลย
เอาเหรอ ชุดสวย <laughs> ตอนนี้ไม่มีเวลา ใครบอกว่าพี่เลี้ยงเยอะ <laughs> นี่ถามเป็นคนเดียวนี่ ตายหมู่ เอาเหรอ